กล้วยน้อย <laughs> กล้วยน้อยมันเที่ยแล้วพี่น้อง อั่น ห่อข้าวต้มมาเด้บัดนี้สิห่อข้าวต้มผัดกันนี่กล้วยน้อยเอามาปอกกล้วยน้อยกะล่อนกะแล่นจะซิมเบิ่งไปหวานบ่
หวาน หวานจานเจี๊ยบเลย
ที่เออ สิปอกเฮ็ดขนมอันขนมข้าวต้มผัดกันจ้ะ
หน่อยเด้อก่อน
เฮ็ดข้าวต้มผัดกันจ้ะพี่น้อง ใส่ถั่วดินติยาย
อืม
อืมเคี่ยวกะทิ
อันนี้ใช่ใช่บ่
เคี่ยวกะทิใส่ถั่วดินบัดถ้ามันสุกแล้วจะจั่งข้าวปรุงเทลงแล้วก็คนๆเอาเลยจะไปเฮ็ดโดนเพราะมันสิอันนั้นเฮ็ดขนมเฮ็ดข้าวต้มผัดกันจ้ะพี่น้อง
ลงบ่
เคี่ยวอันนี้เคี่ยวบักถั่วดินเคี่ยวบักถั่วดินกับกะทิจ้ะพี่น้องอืมเอาข้าวลงโลดอืมค่อยๆเอาอันนั้นมาแตะเออๆนั่นล่ะเอออืมลงเลยอืมอันอันสองอันปาดซอยกันนั่นนั่นล่ะอืมเฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเฮ็ดง่ายๆ <laughs> เฮ็ดแบบอันแบบง่ายๆโลดว่าซั่นเถาะไปเออธรรมดาข้อยแช่ข้อยแช่ข้าวข้อยสิมาข้อยสิมาอันมูนเอาเลยเด้ข้อยสิมาเฮ็ดใส่กะทิเลยข้อยบ่ต้องนึ่งอันนี้เพื่อความนุ่มนิ่มว่าซั่นยายพรละว่าให้มันนุ่มนิ่มผู้เฒ่ามักนุ่มนิ่มเนาะพี่น้องเนาะอืมใส่บักถั่วดินนั่นล่ะอืมมันมันให้บ่ล่ะคือกะทิกล่องหนึ่ง
นั่นอยู่แล้ว
จ้ะเออเอาน้ำตาลลงจะปิดแก๊สแล้วเด้อ
ปิดแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดมันร้อนมันสิไหม้ก่อน
มันบ่ไหม้ดอกเอาอีกน้ำตาลน่ะ
เปิดดีละอืม
อืม เบาๆเบาๆอันไฟตัวนี้ปาดส่วนลงไปจั่งซี้มันจั่งค่อยง่ายอืมไฟอ่อนๆซิมเบิ่งมันพอบ่ซิมเบิ่งซะก่อนมันพอหวานบ่
เดี๋ยว
อืมคนจะปิดไฟแล้วติ
บ่เบา
ติ
อืม
ไปห่อข้าวต้มผัดจ้ะพี่น้อง
สองหมื่นบ่สัมผัสตัว
แล้วก็ไปห่อเด้อจ้ะพี่น้องเด้อแล้วจ้ะเค็มหวานเราก็อันนี้เอาเอง
หวานบ่ล่ะพร
ซิมดูหวานบ่หวาน ฮ้อนเด้อ ฮ้อนอยู่ เป็นได
หวานอยู่ มันเหี่ย ที่พ่อบ่ได้กล้วยนี่มันบ่ง่ายๆปานนี้
บ่พอก็ปาดครึ่ง
กิน
บ่พอก็ใส่ข้าวหลายหลาย
นี่มัน
ระเบียบน้อยๆอยู่นี่เด้
หัวก็บ่ออกให้หมดเฮ็ดกระโดดปาก